หลังจากที่เจ้าแม่นากวย
เจ้าแม่นากวย
ได้ไปเจอพระสวามีที่เป็นงูเขียวหางกระดิ่งสายพันธุ์ป่าหิมพานต์ขแมร์ครั้งแรกที่เจ้าแม่นากวยเห็นพระสวามีครั้งแรกก็รู้สึกเศร้าใจนักต่อมานางก็ใช้วิชาทั้งหมดที่มีที่เรียนมาจากโคโนฮะแล้วที่เกาะแก้วพิสดารเขมร แล้วก็ได้ทำการชุบชีวิตพระสวามีขึ้นมาอีกครั้ง โอมขมีขแมขโมยขเมนขโมยหัวเคนขเมนหัวเตยขเมนไม่มีสมองขเมนขมุกขมัวขอให้ผัวกูตื่นนะบัดนี้
นาคีเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป นาคีเจ้าอยู่แห่งไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง ถึงนาคี แต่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 
พี่เหมียวเพ่มันคนละเรื่องแล้วนี่
เอาล่ะโทษโทษ
และแล้วแม่นางนากวยก็ได้ฟื้นคืนชีพพระสวามีของเขาได้แล้วนะแล้วทั้งคู่นั้นก็ได้ตกลงที่จะแต่งงานกันณมหาสมุทรขโมยแคแห่งนี้และนั่นก็เป็นต้นกำเนิดของตำนานสุดยิ่งใหญ่ในประเทศเขมรนั่นก็คือตำนานพระทองแม่นาคนางนาคนี่
นางนาค
ตำนานพระทองนางนาคนั่นเอง เสด็จพี่พระทองขา แบแบบู ทุกย่างก้าวในทะเลที่เขาเดินน้ำทะเลแห่งมหาสมุทรขโมยแคก็ต้องหลบให้กับเขาเพราะกลัวฟาร์มเสน่ห์จันไรของพวกเขานั้นจะลงไปในทะเลนั่นเอง ถึงแม้ว่าทะเลนั้นจะหยีจะเกลียดเขาก็ตามแต่พระทองนางนาคนั้นก็ไม่เคยที่จะเกลียดทะเลเลยแล้วหลังจากที่พระทองนางนาคนั้นแต่งงานกันเสร็จแล้วเขาก็จูงสบายลงไปในทะเลพากันไปสรึมหึมโจ๊ะพึมพึมผสมพันธุ์กันในทะเล แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขาอีกเลย แล้วนี่คือตำนานพระทองนางนาคขแมนั่นเองแบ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  เขมรว่าสืบกันมาครั้งโบราณถามหลักฐานกูไม่มีกูไม่สนก่อเกิดเป็นศิลปะสัปปดน หน้าขัดสนชุดไม่มีสั่งไทยเอ่ย
เออสองคนนี้เขาเป็นอะไรมากไหมวะ
ก็บอกแล้วคนที่จะมาเกิดเป็นคนเขมรได้ไม่ธรรมดานี่
ทำไมวะ
คนที่จะมาเกิดได้นี่ก็ต้องมีบัตรบ้ามาก่อนเพ่
เฮ้อศิลปะความเชื่อวัฒนธรรมเขมรจับโน้นมาโยงนี้จับนี้มาไว้ตรงนั้นจับตรงนั้นมาไว้ตรงโน้นศิลปะเรื่องเล่าสุดอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่สักขนาดนั้นแต่สั่งเสื้อผ้าเครื่องประดับมาจากประเทศไทยเฉย มันช่างเป็นอะไรที่ย้อนแยงซะจริงๆ
เอาหน้าเพ่อย่างน้อยประเทศไทยก็ขายเสื้อผ้าได้นี่คนซื้อพอใจใส่ชุดยิ้มและลื่นชื่นบานนี่ส่วนคนขายก็ได้ตังค์ใช้นี่เงินเข้าประเทศไทยก็ถือว่าแฟร์เพ่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เติมเต็มความฝันให้กับคนบ้าด้วยนี่ก็ถือว่าได้บุญอีกต่อหนึ่งเพ่
เออถ้าอย่างนั้นก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันเด้อสาธุ ฉันจะเป็นพระทองนางนาคให้ได้เลย คนบ้านั้นเหรอมีอยู่จริงฮะคาเมนเมนเมนบ้า เมนเมนบ้าเมนบ้า บ้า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 
หลังจากที่พวกเรานั้นได้ฟังเรื่องเครียดๆข่าวเครียดๆตามแนวชายแดนกันมากเกินพอแล้วนะทางช่องของเรานั้นจึงอยากพาท่านผู้ชมมาผ่อนคลายให้รู้สึกสบายจิตสบายใจกับการมาฟังกราบฟังกรอันไพเราะเพราะพริ้งสนอหูของกรเขมรนั่นเองเป็นกาบกรที่ได้ชื่อว่ามีความไพเราะเพราะพริ้งที่สุดในหมู่คนหูหนวกขแมรนะ มีความลงห้องลงจังหวะจะโคนอย่างไม่ลงตัว และคนเขมรบางคนก็ยังบอกว่านี่คือต้นกำเนิดของกราบโคงกรในประเทศไทยด้วยนะส่วนจะมีความไพเราะเพราะพริ้งสักขนาดไหนไปรับฟังกันครับ
យុទ្ធជនក្លាហានដែលបានការពារស្មោះស្ម័គ្រមិនរាបូជាកាយា បើខ្មាំងឈ្លានពានហ៊ានប្ដូរសង្ខារការពាររដ្ឋាខេមរាមិនប្រែខ្ញុំសូមគោរពគ្រប់វីរភាពដែលបានជ្រួលជ្រាបប្រលឹងជាតិខ្មែរគឺជាកុលបុត្រវិសុទ្ធខ្សាត់ខ្សែពូជពងឈាមខ្មែរខ្សែវរ្ម័នជ័យ
โอ้โหก่อนเขมร เข้านึกจะพูดอะไรก็พูดเนาะขอให้คำมันของจองก็พอแล้ว
พี่เหมียวพอเห็นแบบนี้มันก็ฝึกยากเหมือนกันนะพี่
มันยากตรงไหนวะมาเดี๋ยวกูท่องก่อนให้ดูแบบเข้าอะ
พี่เหมียวจะท่องได้เหรอพี่
โออีอาอะอะอูอีอาอูอีอาอะอาอูอีอบอูอีองอะอาอูอีอบองอบอบอะอะอูอีอา เป็นไงกูว่ากูเพราะว่าเข้าอีกนะนะสุดยอด
แต่เขาบอกมาว่ากลเขมรเมื่อกี้นี้นี่มันเป็นต้นแบบกาบกลของประเทศไทยเลยนะเพ่
ต้นแบบ พอง เอ็งลองไปท่างก่อนดิอะไรคือกาบอะไรคือกรอะไรคือท่วงทำนองอะไรคือจังหวะอะไรคือห้องอะไรคือวรรณยุกต์อะไรคือสระอะไรคือคำคล้องจองอะไรคือคำควบกล้ำกาบกรมีกี่แบบอะไรบ้างใครเป็นผู้เริ่มแต่งกาบกรเป็นคนแรกกาบกรมีตั้งแต่สมัยไหนมึงลองถามเขาดูอะถ้าเขาตอบได้แสดงว่าเขาเป็น original จริงๆ
ส่งว่าเขางงตั้งแต่คำถามคำแรกละเพ่
ปิปงป้อยปงโปงปะเปาะเก มะปุงปุ๋ยปุงปรงตงปกโป้ จะปุงตุยประตุงประตุงตุย ประปึงปุ๋ยตึงหน่อยเปาะปึงแปะ เนี่ยนะ original กาบกรของประเทศไทยทราบหาบ เออไอ้จ๊าดมึงเอาอะไรมาให้กูดูอีกวะเนี่ย
ลิเกเขมรเพ่
แม่มีการทำดนตรีเองซะด้วยสุดยอด
ส่งว่ามันก็ feel เหมือนหมอลำขอข้าวในประเทศไทยมั้งเพ่
เออกูก็ว่าอย่างนั้นละมั้ง
นี่ก็เป็นลิเกขอข้าวเขมรนะแล้วก็แล้วแต่จะบริจาคด้วยนะเป็นอะไรเขาก็เอาหมดอ่ะโดยการแต่งกายในการเป็นลิเกเขมรนั้นตัวพระหรือว่าพระเอกของเรื่องนั้นก็จะแต่งกายเหมือนงิ้วนะเหมือนศิลปะของทางประเทศจีนแต่การขับร้องนั้นก็จะไม่เหมือนงิ้วในประเทศจีนแต่อย่างใดแต่ก็เป็นการขับร้องแบบดนตรีพื้นบ้านเขมรแทนนะนะซึ่งศิลปะการแสดงอะไรแบบนี้ก็เป็นศิลปะการแสดงที่อยู่กับประเทศเขมรมาช้านานแล้วนะแต่เขานั้นก็ไม่ได้ยอมรับว่าเขาเอามาจากประเทศจีนแต่อย่างใดนะการแต่งกายอะไรแบบนี้มีตั้งแต่สมัยอังกอร์โบราณนั่นเองส่วนหลักฐานนั่นก็คือ รูปปั้นยักษ์หินที่นครวัดอะนะ ทางเราก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนตรงไหนแต่เขาบอกว่าเหมือนก็เหมือนวะป้าบอ
เฮ้ยเอาที่คุณเหมืองสบายใจ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับมีเฮียง <laughs> ประ